ครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นไผ่บงหวานเนาะ ใส่ไผ่บงหวานนี่เป็นส่วนของพี่พึ่งเนาะพี่พึ่งซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านผมนี่แหละห่างจากบ้านผมนี่จะเป็นสวนค่อนข้างจะใหญ่ประมาณสัก ไร่กว่าอะไรเนาะที่เขาปลูกไผ่ไว้ตรงเนี้ยเนาะปลูกไผ่บงหวานเนี่ยคือมันขยายพันธุ์ไผ่ได้หลายๆอย่างบางคนว่ามันจะไอ้โรคนิดหนึ่งนะ แต่ว่าเรามันไผ่บงหวานเนี่ยมันสามารถกินดิบได้นะครับเนี่ย เนาะ เนี่ยครับคือเราสามารถกินมันจะกินสดได้อันนี้ หน่อไม่ค่อยสวยเพราะมันจะหมดฤดูกาลแล้วนะ อันนี้นะครับเราสามารถกินดิบได้แล้วก็วิธี ที่ว่าก็ถ้าทำกิ่งพันธุ์จำหน่ายเงี้ยกิ่งพันธุ์ที่ว่าเราตัดขายกับพี่ๆเขาก็จะมีรากออกอากาศออกเงี้ยครับเนี่ย มันจะมีรากออกเงี้ยนะเราก็ตอนกิ่ง ตัดแล้วก็ส่งให้กับเครือข่ายต่างๆที่ว่าอยากจะปลูกไผ่บงเงี้ยมันก็ไผ่บงนี่ไผ่บงหวานมันก็จะมีรากอากาศออกอยู่เรื่อยๆนะมีอยู่หลายๆอย่างอย่างกับนี้ก็ออกครับเนี่ย ถ้าคนไหนที่ว่าอยากจะทำเป็นกล้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมมันจะมีรากอากาศออกตามเนี้ยนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ตอนกิ่งตอนอะไรเอาเนาะ เดี๋ยวแกะไม่ได้ครับมือเปื้อนดิน เราสามารถกิน สดๆได้เลยนะครับกับหน่อ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวก่อน มือเปื้อนดินแต่ก็กินได้ครับนี่นะ เพราะมันจะรสชาติมันเหมือนกับว่าจ่าวมะพร้าวอะครับ มันสามารถกับกินดิบ ได้เลยเนาะ เนี่ยนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากได้กิ่งก็ติดต่อมาได้เนาะถ้าช่วงนี้ เดี๋ยวจะให้พี่ๆเขาตอนกิ่งและขยายพันธุ์ให้กับพี่ๆเพราะที่เมื่อก่อนมันกล้าพันธุ์ไผ่ไม่ค่อยพอจำหน่ายครับผมยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับ